บทชื่อ อย่าว่าเราเจ้าข้า พิมพ์ครั้งแรกที่หนังสือพิมพ์ประชาธิปไตย สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้าทำจันเจ้าเปื้อนโคลน ผู้คนด่าว่า ทำไมข้าทำให้จันหมอง ผู้คนตอบว่า จันเจ้าลอยลงต่ำนัก แต่ทำไมไม่ได้กลิ่นความจน ความจนทับหล่นอยู่กับคราบใคร คราบใครจะชำระความเน่าเฟะได้อย่างไร ความเน่าเฟะจึงกระเซ็นไปถูกจันเจ้า จันเจ้าเอ๋ย เจ้าลอยตัวลงต่ำนัก สิ่งโสโครกจึงร่วงทับไปกับจันเจ้า จันเจ้าเป็นของใคร ของกระต่ายหมายจันบนฟากฟ้า หรือของปรวงประชาตาดำกับปลักควาย